เด็กก็มีอยู่ในห้อง สามสิบ คนคอมพิวเตอร์มี สี่ เครื่อง แต่โรงเรียนรวยๆผู้ปกครองที่สามารถจ่ายเงินให้ค่าเทอมเราเป็นแสนเป็นอะไรได้ เขามีโอกาสมากกว่า เราไม่สามารถ ออกใบอนุโมทนาบัตรแล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้เพราะว่า
เพราะว่าเป็น
มันเป็นเรื่องการรับจ้าง
ช่วงนี้น้ำลงแล้วนะครับพระอาจารย์
อืมดีจังเลย
เมื่อก่อนก็ สุพรรณนี่ลำบากเพราะว่าน้ำท่วมทุกปี
อืมนี่ก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วเนาะ
เริ่มทำนาแล้วครับ เริ่ม
ทำกันมานานมากเลย นานไม่รู้จะกี่สิบกี่ร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
เป็นภาคกลางที่ ปลูกข้าวได้ดีมากเพราะมีแม่น้ำไหลผ่าน
อืม ครับ
แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีเยอะแยะไปหมด ก็น่าชื่นชมอยู่
อันนี้ผมสงสัยว่า การเสียสละตนเอง เพื่อทำประโยชน์ให้ผู้อื่นเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยจะได้อะไรขึ้นมาครับ
โอ้อันดับแรกเลย สำหรับคนที่ มีใจรัก ในการเสียสละนะ ความสุขก่อนเลย
ความสุข
บางคนเขาไม่ได้คิดอะไรนะเขาเห็นคนอื่นมีความสุข เขาก็ มีความสุขแล้ว อย่างเช่นณปัจจุบันเนี่ย จิตอาสาพระราชทานอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นน่ะ ปกติแล้วพวกเราจะมีเรื่องจิตอาสาน้อยมากเลย ใช่ไหมแต่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ครับ อืม
สร้างให้พวกเราทุกคนเท่าเทียมกัน บางคนเห็นโรงเรียนเนี้ย ที่อยู่ในชนบท แล้วก็สอนเรื่องวิชาคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างที่เราไปบริจาคกันเนาะ
ครับ
เออนักเรียนสี่ห้าคนลุมกันอยู่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเด็กก็มีอยู่ในห้องสามสิบคนคอมพิวเตอร์มีสี่เครื่องแต่โรงเรียนรวยๆผู้ปกครองที่สามารถจ่ายเงินให้ค่าเทอมเราเป็นแสนเป็นอะไรได้เขามีโอกาสมากกว่า
ครับ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องแบ่งปันกันไปตามสภาพเครื่องคอมพิวเตอร์สมัยนี้เครื่องนึงก็แค่หมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
รวมเงินกันร้อยคนนิดเดียวเองอะ
ใช่ครับ
แล้วก็มอบเครื่องคอมให้ใหม่โดยสอนเด็กเอากล่องนม
ครับ
ที่ดื่มแล้วตัดล้างให้ดี ที่มันสามารถรีไซเคิลได้เป็นหลังคาเขียวได้
ครับ อืม
เอามาแลกกล่องนมเขาจะได้เห็นคุณค่าของขยะที่เหลือใช้มันแปรสภาพเป็นอย่างอื่นได้
จริงๆการสอนเด็กก็ควรจะสอน เพราะว่าเด็กเกิดมาเขาก็ยังไม่รู้
ใช่ต้องมีพื้นฐานให้มีวัฒนธรรมที่ดีอย่าโกงกันอย่างอะไรกันมันก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งในกรณีอีกแง่มุมหนึ่งเด็กที่มีความคิดไม่ดีก็ดีได้
จริงๆแค่เรื่องแค่นี้ก็เป็นการทำเพื่อส่วนรวมแล้วใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ย
การเป็นคนดีหรือว่าผู้ดีอะไรเงี้ยง่ายๆ
ถูกต้องแค่ง่ายๆคิดดีทำดีพูดดีแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว
สิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ยนะครับ การทำสตูดิโอ การทำรายการต่างๆที่ทำเนี่ย จะเรียกได้ว่าเป็นการทำเพื่อส่วนรวมไหมครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเป้าหมาย เหมือนกับการฝากตัวพระพุทธเจ้าเป็นพุทธมามกัง มันมีเป้าหมายคือความเชื่อ เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อและศรัทธาพระพุทธเจ้าคือเชื่อเรื่องที่พระเจ้าท่านตรัสสอนเรื่องการไม่เกิดไปสู่นิพพานแล้วมันไม่ต้องทุกข์อีก ทุกอย่างมีเป้าหมายหมดเลย
ครับ
นั่นแหละบริษัท Easy Life Studio จำกัดก็ต้องมีเป้าหมาย เพราะแต่เดิมไม่ใช่บริษัทนี่
ใช่ครับ
แต่เดิมเป็นแค่กลุ่มบุคคล กลุ่มบุคคลที่จะทำความดีเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ภายใต้มูลนิธิทำดีได้ดี
ครับ
แต่ในเมื่อมูลนิธิทำดีได้ดีเนี่ยไม่สามารถออกใบอนุโมทนาบัตรแบบลดหย่อนภาษีให้กับพวกเราที่เห็นว่ามูลนิธิทำดีได้ดีส่งเสริมเรื่องเด็กและเยาวชนเด็กกำพร้าส่งเสริมเรื่องสร้างวัดสร้างวาทุกที่นะส่งเสริมทุกเรื่องเลยแต่พอเขาบริจาคมาเราไม่สามารถออกใบอนุโมทนาบัตรแล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้เพราะว่า
ครับ เพราะว่าเป็น
มันเป็นเรื่องการรับจ้าง
อืม
ตลอดและเวลามูลที่ทำดีรับจ้างตามสัญญาว่าจ้างของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรัฐวิสาหกิจเอกชนต่างๆหลายที่เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้ในการทำรายการโทรทัศน์
ครับ
ทำดีได้ดี Easy Life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำและทำดีได้ดี Follow me เดินตามรอยพระพุทธเจ้าซึ่งการรับจ้างเหล่านั้นมันไม่สามารถออกใบอนุโมทนาบัตรไม่สามารถประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาได้ว่ามูลนิธิตั้งมาเฉพาะรับบริจาค
อืม
แต่เราทำเรื่องศาสนา
ครับ
แล้วหลายๆคลิปหลายๆทุกครั้งที่เราไปช่วยส่วนรวมเราไม่เคยเก็บตังค์ใครเลย
<chuckles> ครับ
ฟรีทุกอย่างเลยแต่พอถึงเวลาหนึ่งอ้าวมันมันผิดระเบียบกฎหมายทำไงให้มันถูกต้องก็จัดตั้งบริษัทรับจ้างให้ถูกต้องเสียภาษีให้ถูกต้องและเรามี mission หรือเป้าหมายคือเป็นบริษัทที่เสียภาษีแบบถูกต้องสุจริตและไม่โกง
ครับ
เป็นตัวอย่างเราจะทำให้ดูเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ก่อตั้งด้วยเงินทำบุญทั้งนั้นเลย
ครับ
ใครใครจะบอกว่าเราโกงเราไม่โกงคอมพิวเตอร์โต๊ะตัวหนึ่งหรือสิ่งต่างๆแม้แต่หญ้าเทียมอะไรพวกนี้มันคือเงินทำบุญมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำให้สังคมได้เห็นว่าเราไม่ตระบัด
อืม
ตระบัดก็แปลว่าโกงภาษี
ครับ การ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางการแยกขยะเนี่ย มันก็มีผลต่อชั้นบรรยากาศของโลกมาถึงตัวเราที่อยู่ในโลกเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องมันเป็นผลกระทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
แค่เรื่องเล็กๆเนี่ยเป็นส่วนรวมระดับโลกเลยนะครับ
ระดับโลกเลยแหละเพราะว่าก๊าซเรือนกระจกก็ทำให้โลกร้อนอะ
อืม
น้ำแข็งขั้วโลกละลายประมาณอีกห้าปีข้างหน้า
อืม
ค่ายรถทุกค่ายประกาศตัวเลยนะว่าจะทำรถ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อือหือ
เท่ากับว่าอะไร ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีมลพิษ
ไม่มีมลพิษ ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่นู่นนี่นี่นั่นแม้กระทั่งรถบรรทุกกระบะเล็กหนึ่งขนาดหนึ่งตันสองตันสามตัน
อืม
เขาเริ่มออกรถ อี วี มาละ
อืม
แล้วนี่จะขยายไปถึงรถเทรลเลอร์รถบรรทุกใหญ่ๆแล้ว
อืม
เห็นไหม แล้วแบตเตอรี่ณวันนี้มี solid state เล็กลงเล็กลงเล็กลงอีกหน่อยมันอาจจะเหมือนเท่ากับ power bank อันนึงอะ วิ่งมาพันโลแบตหมดเปลี่ยน power bank อันนึงเสียบเข้าไปใหม่กดปุ่มไปต่ออีกพันโลก็ได้
อืม
ไม่รู้อนาคตเราไม่รู้เทคโนโลยีมันเร็วมากเลย
ครับ
ทุกคนพยายามจะช่วยโลกอยู่
อืม
ค่ายรถยนต์เขาก็ทำเพื่อเทรนด์ในการซื้อหรือ โลกก็ได้
อืม
อย่างเงี้ย
คิดดีพูดดีทำดี การกระทำที่เรียบง่ายที่ก่อให้เกิดความสุข ต่อส่วนรวมและส่วนตนโดยแท้จริง